ไปได้ไหมไปได้จริงด้วยภูภูเขาที่ไหนเนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้โหจะฆ่ามันยังไงเนี่ย นี่แน่โดนพายุ นี่แน่ โอ้ยโดดกลับโหกูก็ต้องมาสู้ใหม่ดิเพราะว่ามันจะเกิดใหม่ตลอดเวลาเราเปลี่ยนเปลี่ยนฉากโอ้โหมัน โอ้โห สีเขียวสีเขียวเป็นไงโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะมันยังไม่ตายโอ้มันไม่ตายด้วยอะไรเนี่ย โอ้บางทีก็เยอะไปเดี๋ยว โอ้ย อะไรวะเนี่ยกู เรามาถูกหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ย ปึ๊บ ว่ายว่ายว่าย ผมว่าล่วงไม่ล่วงไม่ดีแน่กูว่าแล้วกูว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 โอ้โห ไม่ตายถึงกับไม่ตายเอ้ยแต่มีเงินอยู่โอ้จะลงไปเอาจะคุ้มหรือไม่เอาดีกว่าโอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  เชี่ยเอ้ยอะไรวันเนี้ย เราต้องไปยังไงเนี่ย นี่แน่ เอ้ยเอ้ยตังโห โอ้ย โอ้ย โอ้ โดดโอ้ยโอ้ยโอ้โห โดด เฮ้ยเรากันไออุกกาบาตได้ เรากันได้เรากันได้ ไม่ถึงมัน มันไกลไป ขยับมาอีกหน่อยดิ โอ้ย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย กันหมดอะโอ้ย เอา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  มันไม่โดดโอ้ตาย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 โอ้โห โดด กันโดดกัน กันโดด โอ้โห ตายเจ๊งกูไปเลยแล้วกัน โอ้โอ้ โอ้กูกูไปเลยโอ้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  มันอะไรวะเนี่ยโอ้โห เชี่ย ทำไมมึงโดนเดินในลาวาได้ทำไมกูเดินไม่ได้วะ ตังตังตัง เฮ้ยพันแล้ว เอ่อ ต้องประตูนี้ร้านค้า เอ่อ มนุษย์ปริญญา ป้องกันกับบวกพิเศษคืออะไรอะ บวกพิเศษคืออะไรอะ ป้องกันพิเศษ อ๋อ นี่ไง เราซื้อไอไอเทมเมื่อกี้มาครับ ป้องกันพิเศษมันคือป้องกันลาวา เฮ้ย อ่ะ คือต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้ว ถ้าจะมาทางนี้ได้ โอ้โห ประตูอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ตรงข้างล่างไปไม่ได้ใช่ปะเอ๊ะ มีประตูตรงนี้กับทางขวาก็มีอันนี้ไปไหน เอ้า โดนสาป กลับไปเป็นมังกร อ๋ออ๋ออ๋อเป็นหนู อ๋อ เปลี่ยนร่างได้ เปลี่ยนร่างได้ครับ ว่าเราจะใช้ร่างไหน เพราะว่าแต่ละตัวมันมีเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ลุย ต่อ ถ้าเราไม่เป็นหนูเราไปไม่ได้ คืออะไรอ่ะ แหวนสายฟ้า แหวนสายฟ้าคืออะไรอ่ะ เอ้ยแต่มีกุญแจด้วยนะ มันกุญแจ เอ๊ะ กุญแจที่ไหนวะ ถ้าสมมติว่า เปลี่ยนเป็นร่างอื่น ฟึบ มีตังค์ด้วย ไอ้บล็อกพวกนี้ต้องทำลายเหรอเนี่ย โอ้เพิ่งรู้ว่าเนี่ย งั้นเราก็ฟาร์มได้ดิ แล้วก็เข้า ฟึบ แล้วก็เข้าอีกรอบ ไอเทมก็ไม่มี โอเค มันฉลาด เกมมันฉลาดอยู่ แล้วทางนี้ล่ะ กลับไปหมู่บ้านเหรอ ใช่ปะ ถ้ากลับไปหมู่บ้านแล้ว มันต้องไปทาง มันโจมตีข้างล่างไม่ได้อะไอ้พื้นเนี้ยมันเหมือนมันจะโจมตีได้แต่ว่า ต้องเป็นหนูเหรอ หนูไป มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยผมเห็นทางไปอยู่เดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปข้างล่าง เนี่ยทางขวาทุกคน นี่ไง เคยมาหรือยัง เป็นร้านค้าด้วยนะ โอ้ มนุษย์หนูบวกร้อยหกสิบเลยเหรอ นี้เก้าห้า เจ็ดสิบห้า มันแพงว่ะ โคตรแพงเลยทุกคน ข้างล่างตรงนี้เราก็เกาะตรงนี้แล้วก็นี่ นี่ไง มันจะไปไหน อย่าบอกไปเอาของอีกนะ ถ้าไปเอาของอีกนี่ผมไม่รู้ทางไปแล้วนะ โว้ ที่ไหนวะเนี่ย ประตูอะไรกันเนี่ย กลับหมู่บ้าน รีเทิร์น น่าจะขึ้นไปยังไงตัวเตี้ยเนี่ย เอาเอาต้อง return อ้าว ธนูมันยิงไอ้นี่ได้ปะ ไม่ได้ทะลุไปเลย ไปไหนไม่ได้เลยต้อง return อย่างเดียวเอ้า what อะไรอ่ะ โอ้ยภาพเอ้ยเอาอีกแล้วเอ้ากูมัวแต่ชมภาพโอ้ย อะไรเนี่ย โอเค แล้วเราก็ ลงอันสุดท้ายดิ โอเคมีประตู เอ้านี่ไงมาแล้วไม่มี item เลยเหรอ นี่ไง มันจะพัดมันมันใช่มันไม่ใช่ด่านที่เราต้องไปต่อเหรออุ้ย คือเราเข้ามาเก็บ item กระบี่วิเศษ มีโจมตีแบบพิเศษด้วยเหรออุ้ย ว้าว โอเคเลย โอ้ ตรงที่เป็นดาวเราสามารถไอ้นี่ได้ ตรงที่เป็นดาวเราสามารถไอ้นี่ได้อ๋อ อันนี้ไม่ได้เหรอ แล้วมันต้องไปทางไหนเนี่ยผมไม่รู้ทางไปแล้วทุกคน ไอ้ตรงข้างบนหัวผมอะ นี่ไง นี่ไง โอ้นี่คือไม่มีเครื่องรางไม่ขายดาบมุรามาสะโอ้พลังโจมตีบวกอย่างเยอะทีม แล้วโอ้ยเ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 อ้ย อ๋อมันลงเอ้ยนี่ไงมันต้องไปลงรูมันต้องไปลงรูที่สองโอเค เราจะได้ขึ้นไปทางซ้ายแล้วก็ เกาะแล้วก็ลงตรงนี้ได้ เราจะได้หล่นมาตรงนี้นี่แล้วไปทางซ้ายนี่ไงใต้พิภพโอ้ยกว่าจะเจอทางไปโอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้งูฟ้ามันกระโดดไกล โอ้ย ไหนขอดูฉากใต้พิภพดิอ๋อเป็นงี้ โอ้ย กูจะตายแล้วเพื่อนโอ้ยทำไมไปตีทางขวาวะ โอ้ยไม่มีเลือดหน่อยเหรอ เนี่ยสามทีไม่ตายเอ้ยสองทีไม่ตายโอ้ย แต่กูจะตายแล้วเนี่ยทำไมมันบางจังอ่ะเอ้ยถ้าตายผมเริ่มใหม่หมู่บ้านเลยเนี่ย โกดโกดโอ้ย ทำไมมันกันลูกไฟไม่ได้อ่ะ เออ เมื่อย หรือว่าผมต้องไปฟาร์มซื้อของเพิ่มก่อนหรือเปล่าวะ ตอนนี้มันยังแข็งแกร่งไม่พอโอ้โห เฮ้ยงูมันแรงมากเลยนะ โอ้ย ผี ทำไมมันกันไฟไม่ได้อะ game over to continue อ๋ออันนี้คือแบบอันนี้ภาพแบบ เฮ้ยขอหัวใจหนึ่งดวง ได้ไหม ไม่ได้ เศร้าเลย โอ้ย damage มันแรงมากเลยอ่ะทุกคน เออเออ มาดีจะจัดมาดีจะจัด มาดีจะจัดตอนนี้ ตอนนี้มาดีมาก เอ้า เฮ้ยที่ไหนเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันลงมาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ เออกระโดดข้ามกูไปเลยโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะเอายากไปไหน โอ้ เหมือนเอยพวกนี้เหมือน damage มันไม่เยอะนะ สวย โอ้ย เก็บเลือดมาไม่มีประโยชน์เลย จะตายอีกแล้วเนี่ยผมบอกให้ โอ้สีเหลืองเหมือนไม่เคยเจออะ ดูดิมันบินข้ามหัวผมไปเลย ไม่ได้เลยหลังๆมาไม่ได้เลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย ก่อนไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย หืม ผู้พัฒนาเกมเขาได้ลองเล่นหรือยังวะ เออล่วงไป โอ้ยไม่ใช่กู โอ้โหยเฮียตีเกือบไม่โดน เดี๋ยวก่อนนะ เรายึดไว้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นเหี้ย โอ้ย โคตรยากเลยอ่ะยากจริงๆนะ ผมไม่นึกว่าเกมนี้มันจะตอนแรกก็เออเอะใจแล้วเออ พอเล่นไปเรื่อยๆแม่งโคตรจะยากเลยแม่งเอ้ย แล้วกุญแจก็ดูไม่ได้ด้วยว่ากุญแจอะไร วงแหวนสายฟ้าคืออะไรอ่ะ ฮะ มันต้องไปได้ฉันว่ามันต้องไปได้ ต้องไปได้แหละ ต้องไปได้แหละมันต้องไปได้แหละ เออ เออโอเคค่อยๆเป็นค่อยไปเริ่มไปได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ ชุบ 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 ชุบโอ้ย เออโหโหโห ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ย โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจโอ้ โห เออไฟเบิร์ดเลยทีนี้ เออเปลี่ยนฉากหน่อยสีเหลืองหายไปเลยทางซ้ายเอ้า เลยอดฟาร์มเลือดเลยอะไรวะเนี่ยเอ้าเรากลับมาเฉยเอ้า กลับมาตอนกูอยู่ตรงนี้เอ้าอะไรวะเอ้าเอ้าพังเจ๊งไปหมดเออยากแล้วยัง ยัง spawn แบบ spawn เรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนฉากก็ spawn บ้างไม่ spawn บ้าง spawn มั่วบ้างโอ้ โอ้โหเลยแล้วก็ไม่ถึงว้าย ถ้าแบบเนี้ยแบบนี้มันเล่นง่ายขึ้นนะ โอ้ย แบบนี้แหละดีแล้ว โอ้โหทำไมมันแรงกระโดดมัน เออช่ะ โอ้โหมันจะกดกระโดดอีกทีนึงทำไมวะ เอ้ย เราจะทำด่านมายากๆทำไมวะผมไม่เข้าใจวะแค่สู้กับไอ้พวกมอนพวกนี้ก็ยากอะนะ ดูดิดูมันทำดิ มันพาล่วงลงล่างเลย เอ้าแล้วก็หายนะไอ้สีเหลืองอ่ะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมันมาใหม่ เดี๋ยวมันจะกลับมา พอผมเริ่มกระโดดไปแล้วอ่ะมันจะมา มาอะไรนะ โอ้ย โอเค โอเค โอ้ โอ้โห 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 มันจะมียากกว่าอีกเลยอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห มันต้องไปจังหวะไหนวะเนี่ย โอเค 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 โอ้โห พระเจ้าช่วย เฮ้ย กระโดดออกซ้ายไปได้ โอเค โอเค อะไรอะ อะไรอะ หินเอาไปทำอะไรวงแหวนสายฟ้าด้วย มาเอาหินแค่นี้หรอ ถามจริงเถอะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อทางซ้ายนะครับ โอ้โห เข้าไปแม่งแทบเป็นแทบตาย แม่งมีอะไรก็ไม่รู้ เป็นไอ้ มันอาจจะดีก็ได้แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ ไอ้ หนูนี่ก็กระโดดเตี้ยเตี้ยกระโดด ฟันไม่ถึงอีก โอ้ย โอ้โห จะตาย กูจะตาย กูจะตาย ต้องขึ้นข้างบนเหรอ เฮ้ย ไม่ว่ะ ได้อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง เฮ้ย โอ้โห มึง อันนี้ได้ด้วยเหรอ อัปเกรดขนาดนั้นเลยเหรอ มึงเก่งขนาดนั้นแต่เมื่อไหร่วะ เออ อ้าว เรียบร้อย ต้องขึ้นข้างบน ไอ้เหี้ยมันไม่ตายเนี่ย มันไม่ตายเนี่ย กี่ทีวะเอ้ยผมไม่ได้นับเลยกี่ทีอะ ว้าวที่ไหนอุ้ย ที่ไหนวะเนี่ยนินจา นินจาก็มาว่ะ โอ้โห โอ้โอ้ใช้โอ้หมดแล้วโอ้โอ้เราห้ามตายนะ ห้ามตายนะ โอ้ยเฮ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 ้ย damage มันเท่าไหร่วะเนี่ย ก็เป็นค่อยไปทีละตัวได้ไหมอ่ะ หลายๆตัวฉันก็ไม่ไหวนะ เออค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมอ่ะ โอ้โหกระโดดอย่างโอ้โห ไอ้เหี้ยมันแรงไปอ่ะผมว่ามัน damage มันเวอร์ไปหน่อยว่ะ damage มันเวอร์ไปไปผมสู้ไม่ไหวหรอก ได้เนี่ยโอ้ไม่ได้ โอ้ damage โอ้ โอ้ damage มันแรง damage มันแรงอยู่ damage มันแรงอยู่ ทีละตัวทีละตัว โอ้โหกระโดดมาตรงมันก็ตรงตัวกูเกิน ไปหาที่เปลี่ยนตัวก่อนดีกว่าผมจะไปหาที่เปลี่ยนตัวแล้วหาทางไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะเอ้า เอ้า ทางนี้คือเอ้ยนี่ไงเปลี่ยนร่างอ้า เย้จะได้เปลี่ยนร่างแล้ววู้ เออผมลองเปลี่ยนร่างแล้วผมลองไป หาทางไปทางอื่นดีกว่าที่ ถ้าเราไม่เป็นหนูอ่ะถ้าเราไม่เป็นหนูเราเป็นตัวอื่นอย่างปริญญาจริงๆถ้าให้พูดนะถ้ามันเรียงตาม pattern ด่านอะมังกร มังกรเราก็ไปสู้กับบอสหนูเราก็ไปสู้กับบอสแต่ปริญญาเนี่ยมันน่าจะต้องมีทางที่มันแบบ ไป ไอ้นี่กับบอสหรือเปล่า เออ แล้วข้างบนข้างบนไปไม่ได้กระโดดไม่ถึง อันนี้มันไปไหนเนี่ย อ๋อซื้อ item มนุษย์ปริญญาบวกเก้าสิบพิเศษด้วย เฮ้ยเก้าสิบเยอะอยู่นะ สามร้อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อมนุษย์ปริญญาอันนี้เยอะสุดแล้วกระบี่พิเศษ อืมอาจจะยังไม่ต้อง อันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวลองต้องกลับไปลองเช็คทางอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะมีแต่เหมือนว่าผมเคยไปแล้วนะเนี่ยชายหาดอะเคยมารอบหนึ่งแล้ว ผมว่ามันอาจจะต้องมีทาง อาจจะพลาดไปหรือเปล่า ต้องลองไปดูใหม่ อ้าวอันนี้มาแล้วโอเค damage มันแทบจะไม่เข้าเลยอะ มันต้องแบบนี้แหละ ผมว่าที่เราไปมันอาจจะมันตีแรงเพราะเราอาจจะไปผิดที่จริงๆอ่ะมันแรงเกินไปอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองเอามนุษย์ปริญญาลองสำรวจ สถานที่ดู เพราะผมเคยไปมาหมดอย่างตรงเนี้ยตรงเนี้ยเคยไปอย่างเนี่ย เอ๊ะ ทำไมไม่คุ้นเลยวะ ไอ้บล็อกเคลื่อนได้เนี่ย เอ้ย แสดงว่า เนี่ยจะเป็นทางใหม่ โอ้โหในที่สุดก็เจอทางไปที่ไม่ใช่ทางนู้น ทางนู้นมันก็อาจจะใช่แหละแต่ผมรู้สึกว่ามันมอนมันโหดไปว่ะโอ้ย เอ้าโหเอ้ย ไปทางซ้ายก่อน ทางนี้มันยังดูตีไม่เข้า อืม นี่ไงรักษาเลือดเพิ่มเลือดก็ออก โอเคงั้นเราต้องไปทางขวา แสดงว่าผมยังเช็คไม่ดีจริงด้วยเออมันน่าจะต้องเป็นทางที่เป็นมนุษย์ปริญญาไปอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกว่าเออเราเป็นหนูเราไปเจอบอส เออ นี่ไง มีซากเรือใต้น้ำไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นมากแถวนี้มีประตูข้างบนนั้นด้วยเปิดได้ไหม เกมนี้มันแอบแบบมีทางลงทางลับอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยอะ ไปเขาได้ โอ้ซากเรืออับปางเดี๋ยว อ้าว อ้าวกลับไม่ได้แล้วผมจะไปทางกลับไปดูทางขวาซะหน่อยอุ๊ยไอผีเอ้ยสู้ผีได้ ผีเนี่ยผีแดงมันทำอะไรเราแทบไม่ได้เลยทุกคนแต่ไอผีสีฟ้าเนี่ยมัน damage มันแรงมาก เออ คือมันต้องแบบนี้แหละตลอดที่เราเล่นมามันก็ลดประมาณนี้นะจนถึง จนเราไปไอตรงใต้พิภพอะมันลดเวอร์มาก อืม ผมก็เลยมีความคิดว่าผมอาจจะรีบไปหน่อยแบบเหมือนเรายังเลเวลห้าแต่เราไปบุกดินแดนบอสเลเวลแบบ เวลยี่สิบอะไรเงี้ย นี่แน่ เก็บฟึบ ผี ฟึบตี เก็บบล็อก อุ้ยบล็อกมี damage ด้วยเหรอโอ้โห มันประตูมันกลับหัวกลับหาง อืมสามที ผีอุ๊ย อืม ยี่ห้าพันเจ็ดแล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะ มอนแถวนี้มันให้ตังค์เยอะเว้ย โอ้โห เฮ้ยของดีได้ของดีมากๆเอาอ่ะ อันนี้มันโหมันมี damage ด้วยอ่ะ กูจะไปยังไงไม่ให้โดน damage ผมว่ามันน่าจะอาจจะมีบอสซ่อนอยู่ในด่านในในเรือนี้ก็ได้นะ ลืมดูเลือดโอ้โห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 พวกนี้มัน โอ้ โอ้โหตายจนได้ มันผมโดนล้อมผมโดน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 ล้อมโดนล้อมโดนล้อม โอเค โอ้ย ก็จะมีอันนี้ยาเพิ่มอีกหนึ่งอันโอเค นี่ไงกัปตันดราก้อนว่ะว้าวว้าวว้าวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 จะปล่อยไอ้นี่ โอ้ย มันจะปล่อยมันจะปล่อยมันจะปล่อย นี่แน่ ต้องค่อยๆต้องใจเย็น ว้าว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  ว้าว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  อือ โอ้ยโอ้ย กว่าจะเจอบอสได้ กูโอ้ยโหมันกันโอ้เราเราเป่งๆได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ชิติดมุมโอ้ย โอ้ยมันกระโดดสองทีโอ้ยติดมุมติดมุม โอ้ย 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 นี่แน่ ติดมุมติดมุม อะไรแต่กูยังมีอีกชีวิตกูยังมีอีกชีวิต กูยังมีอีกชีวิตกูยังมีอีกชีวิตแต่มึง มึงไม่มีมึงไม่มี มึงไม่มีแต่กูมีเออกูขี้โกงไงเออ อ่าเฮ้ยผมเอ้ยมนุษย์สิงโตหรือเปล่าดู เอาว่ะกูยังไม่ทันได้เก็บตังค์เลยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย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 เอาว่ะตัวใหม่ ปัง ใช่ปะมนุษย์สิงโตปะ มนุษย์สิงโตจริงด้วยเออตัวมันเหมือนอะ